อาหารพวกนี้เนี่ยมันจะเข้าไปในร่างกายแล้วไปกระทบม้ามกระเพาะอาหารแสดงออกมาทางผิวหนังเป็นผื่นผิวหนังอักเสบได้ค่ะ
คุณหมอครับ ผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบควรหลีกเลี่ยงอาหารอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะก็คืออาหารรสจัด อาหารเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด เปรี้ยวจัดค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือของหมักดองแล้วก็อาหารกระป๋องต่างๆนะคะ อย่างเช่นกะปิปลาเค็มหน่อไม้นะคะปลาร้านะคะ ตัวดีเลยนะคะ แล้วก็อาหารกระป๋องที่มีสารกันบูดนะคะ อย่างที่3เนี่ยก็เป็นพวกผักที่มีกลิ่นฉุนนะคะ อย่างเช่น กุ้ยช่ายกระเฉดกระถิน ผักสตอนะคะ อย่างที่4เนี่ยเป็นอาหารทะเลที่มีสารฮิสตามีนสูงๆนะคะ อย่างเช่น สัตว์ทะเลที่มีเปลือกแข็ง กุ้ง ปู หอย กั้งนะคะ อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือนมเนยชีสนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของนมนะคะ อาหารพวกนี้เนี่ยมันจะเข้าไปในร่างกายแล้วไปกระทบม้ามกระเพาะอาหารทำให้ม้ามกระเพาะอาหารเนี่ยสะสมความชื้น เกิดการอุดกั้นนั้นวันเข้าก็แปลเปลี่ยนไปเป็นความร้อนชื้น แล้วก็แสดงออกมาทางผิวหนังเป็นผื่นผิวหนังอักเสบได้ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยครับคุณหมอ